สิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับพวกพาราไดซอสอย่างเรา นั่นก็คือข้อมูล และยิ่งถ้าเป็นข้อมูลของกลุ่มนักสำรวจทั้ง สี่สิบสาม คนที่ได้หายสาบสูญไปในดิสซีเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ข้อมูลเหล่านั้นสำคัญจนที่เรียกได้ว่าจะให้แลกด้วยอะไร มันก็คุ้ม
แต่การที่จะส่งพวกทหาร เอฟ เอ ซี ไปตายฟรีใน Broken Frontline มันก็ดูจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เนื่องจากข้อมูลเหล่านั้น ได้หายสาบสูญหรือไม่ก็บุบสลายไปตามกาลเวลา ถึงแม้บางครั้ง พวกเราจะเก็บกู้ข้อมูลมาได้ แต่มันก็เสียหายไปมากเกินกว่าที่พวกเราจะนำมาใช้ประโยชน์ได้
แต่จากข้อมูลล่าสุดที่หัวหน้า เอ็ม บี ซี ซี ได้ให้กับเรา นั่นจึงทำให้พวกเรานั้นได้มีความหวังขึ้นมา เธอได้อ้างว่านักสำรวจบางคนนั้นยังคงมีชีวิตรอดจากเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วจวบจนมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งเธอก็ได้ให้ข้อมูลที่พวกเราไม่เคยได้รู้มาก่อนอย่างเช่น รายชื่อของนักดาราศาสตร์ เรยา นักพฤกษศาสตร์มาร์กาเร็ต รวมไปถึงนักฟิสิกส์อย่างบันยัน ที่เรามีข้อมูลของเธอ แต่ก็มีแค่เล็กน้อยเท่านั้น และดูเหมือนว่าตัวของหัวหน้า เอ็ม บี ซี ซี อยากจะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นออกมาจากดิสซีให้ได้
นั่นจึงทำให้พวกเราได้ส่งตัวของเธอไปทำภารกิจสำรวจพายุครั้งนี้ยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าที่นั่นจะอันตราย แต่ตราบใดที่พระจันทร์สีแดงยังไม่ขึ้นอยู่บนท้องฟ้า ทุกคนก็จะปลอดภัย โดยการคุ้มครองจาก Shackle ของเธอ และเทคโนโลยีต่อต้านมาเนียของพวกเรา ซึ่งจากการคำนวณของพวกเรานั้น เธอมีเวลาถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่ตัวของพระจันทร์สีแดงจะขึ้นสาดส่องอยู่บนฟากฟ้า แน่นอน การคำนวณของพวกเราไม่เคยมีผิดพลาดมาก่อน
แต่การปรากฏของ Illusory Moon ก็ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เรากำหนดเอาไว้ ซึ่งนั่นมันก็น่าจะมีแค่เหตุผลเดียว
จากสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าหัวหน้า เอ็ม บี ซี ซี ได้สลบจากปรากฏการณ์ Illusory Moon ไม่แน่ว่าบางทีตอนนี้เธออาจจะเข้าใกล้ความจริงอะไรบางอย่าง
แต่เพื่อความปลอดภัย ทางด้าน เอฟ เอ ซี ควรจะรีบพาตัวเธอออกไปเดี๋ยวนี้ แต่จะว่าไป ครั้งนี้ผมควรจะไปดูสถานการณ์ด้วยตัวของผมเองหรือเปล่านะ ทุกคนคิดว่ายังไง ตัวของเราก็ได้ตื่นขึ้นมา ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นตา แต่ Shackle ของเราก็ได้จับปฏิกิริยาของเพื่อนเก่า ที่เราตั้งใจจะรับเขาออกจากดิสซี แต่ก่อนที่เรานั้นจะได้ไปหาเพื่อนเก่า ก็ต้องมานั่งไล่กำจัดเจ้าสัตว์ประหลาดเศษเหล็กเหล่านี้ที่มาขัดขวางเรา แต่ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆ สู้ยังไงมันก็ไม่หมดสักที แต่ก่อนที่พวกมันจะมารุมยำตีนเรา เพื่อนเก่าที่เราตามหาดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่ายหาเราเจอก่อน เธอคนนั้นได้ใช้หมัดเหล็กของเธอต่อยหุ่นยนต์พวกนั้นเพื่อเปิดทางหนี ก่อนที่เธอจะบอกกับเราว่าขณะนี้เราอยู่ภายใต้ดวงตาของพายุ สถานที่ที่อดีต ปัจจุบันและอนาคตจะมาบรรจบกัน หุ่นยนต์พวกนั้นก็เหมือนกัน พวกมันมีทั้งตัวในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่มาบรรจบกันอยู่ที่นี่ แต่ไม่ต้องห่วงพายุสงบ พวกมันจะค่อยๆรวมร่าง และกลายเป็นหนึ่งเดียว ถึงตอนที่มันรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้ว ค่อยจัดการ นั่นคือคำพูดของเธอ ก่อนจะได้พาเรามาที่แคมป์ ภายในแคมป์มีหุ่นยนต์ตัวยักษ์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ซึ่งเรามั่นใจว่านั่นคือหุ่นยนต์ตัวเดียวกันกับที่เราเจอตรง Broken Frontline เพียงแต่ว่าตัวนี้นั้นดูใหม่กว่ามาก ไม่นาน เพื่อนเก่าของเราก็ได้เดินมาถามว่าตัวของเรานั้นเป็นใคร ซึ่งเราก็ได้โกหกว่ายังจำไม่ค่อยได้ เหมือนสมองกระทบกระเทือน เธอจึงบอกว่าไม่เป็นไร และได้แนะนำว่าตัวของเธอชื่อว่าวานิรา ตำแหน่งหน้าที่ของเธอตอนนี้คือนักโลจิสติกและช่างเครื่อง ซึ่งเธอมาทำภารกิจสำรวจกับหน่วยของเธอ แต่ทุกคนได้ออกไปทำภารกิจกันหมด นั่นจึงทำให้ตอนนี้ เธออยู่ภายในแคมป์แต่เพียงผู้เดียว พอเราได้ยินดังนั้น เราจึงได้แถไปว่าตัวของเรานั้นเป็นหน้าด่านของหน่วยสำรวจอีกหน่วยหนึ่ง ซึ่งเรามาเพื่อที่จะช่วยเหลือเธอ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีคนอื่นๆตามมา แต่ว่านิราก็ได้แต่ส่ายหัว ก่อนที่จะบอกกับเราว่า ตราบใดที่พายุไม่จบลง ตัวของเราก็จะติดอยู่ตรงนี้ไม่สามารถไปที่ไหนได้ สิ่งที่อันตรายที่สุดในพายุไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่เป็นเวลาที่เดินไม่เท่ากัน สมมุติว่าถ้าตัวของเรากระพริบตา มันควรจะเป็นเวลาเพียงแค่สองวินาที แต่นั่นอาจจะผ่านไปแล้วห้าวันก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เธอพูดก่อนที่จะหยิบสิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายกับนาฬิกาออกมา ซึ่งเธอได้บอกว่าเจ้านี่คือสิ่งเดียวที่สามารถบ่งบอกว่าเวลารอบตัวเรานั้นได้ผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว แต่สิ่งที่เธอพูดมามันก็ไม่อาจจะหยุดยั้งความต้องการที่อยากจะพาวนิราออกไปจากดิสซีของเราได้ เราจึงได้ถามเธอไปว่าพอจะมีทางอื่นไหมที่เราจะฝ่าพายุออกไปได้ ซึ่งตัวของวนิราก็ได้ชี้ไปที่หุ่น และบอกว่าถ้าเจ้าตัวนั้นเสร็จขึ้นมา เราก็จะมีความหวัง แต่โชคไม่ดี ตอนนี้เธอบาดเจ็บจากการที่ไปช่วยเหลือเรา นั่นจึงทำให้เราได้ออกตัวบอกกับเธอว่าเดี๋ยวตัวของเราจะไปหาวัตถุดิบในการสร้างหุ่นเอง ไม่ต้องห่วงนะวนิรา เธอนะแค่สร้างก็พอแล้ว เมื่อตัวของวนิราได้ยินดังนั้น เธอก็ได้ขอบคุณเรา ก่อนที่จะบอกว่าคืนนี้นอนพักผ่อนก่อน และเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าก็ยังคงมืดสนิทเหมือนเดิม ก่อนที่ตัวของเรานั้นจะไปทำภารกิจ วนิลาก็ได้มอบนาฬิกาให้กับเรา ซึ่งเธอได้บอกว่าเมื่อคืน เธอได้ทำการดัดแปลงมันนิดหน่อย ทำให้ตอนนี้มันสามารถใช้เป็นเข็มทิศที่จะพาเรากลับมาที่แคมป์ได้ นอกจากนั้นเธอก็ยังมอบชุด power suit ให้กับเราไปทำภารกิจอีกด้วย คืนที่หนึ่งในขณะที่วนิรากำลังค่อยๆประดิษฐ์หุ่นยนต์ เราก็ได้ชวนเธอคุยว่าเธอนั้นไปเรียนรู้วิชาการสร้างหุ่นยนต์นี้มาจากไหนกันเธอเลยได้ตอบว่าตอนที่เธออยู่หน้าด่านของดิสซีเธอได้ศึกษาหาความรู้นิดหน่อยนั่นจึงทำให้เราแอบแซวว่า คนที่สอนเธอนั้นจะต้องเป็นคนที่เก่งมากๆแน่ๆเลยนั่นทำให้เธอชะงักไปสักพัก ก่อนที่เธอจะบอกว่าที่หน้าด่านนั้นเธออยู่ตัวคนเดียวการที่ได้เรียนรู้ข้อมูลนั้นก็เกิดจากการที่โลกภายนอกได้อัปโหลดข้อมูลมาหรือจะเรียกได้ว่าเรียนออนไลน์นั่นแหละส่วนการปฏิบัติจริงก็เกิดจากการซ่อมพวกมอนิเตอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ได้พังลงจนกระทั่ง คณะสำรวจได้ชวนเธอมาในฐานะนักโลจิสติกของทีม ซึ่งเราก็แอบหยอดเธอไปว่าแหม พวกเขานี่ตาถึงนะนอกจากจะได้นักโลจิสติกแล้วยังได้นักประดิษฐ์หุ่นยนต์สุดเทพมาอีกด้วย นั่นจึงทำให้วานิลายิ้มก่อนที่เธอจะได้บอกกับเราว่าเธอได้สร้างระบบทำความเย็นเข้าไปในชุด power suit ของเราเรียบร้อยหากเราต้องการอะไร บอกเธอได้เดี๋ยวเธอเพิ่มให้ คืนที่สองเราได้กลับมาด้วยความเหนื่อยล้าแต่พอได้เห็นหุ่นยนต์ใกล้ๆความเหนื่อยล้าของเราก็หายเป็นปลิดทิ้งก่อนที่เราจะเผลอปากพูดไปว่าวนิลา เธอนี่สุดยอดจริงๆเลยนะตัวคนเดียวสามารถสร้างหุ่นยนต์ยักษ์ที่เท่ได้ขนาดนี้นั่นจึงทำให้วนิลาแอบยิ้ม ก่อนที่เธอจะใช้แขนกลยกเราขึ้นมาและบอกกับเราว่ามุมที่เธอยกเรานั่นคือมุมที่มองเห็นหุ่นยนต์ได้สวยที่สุดก่อนที่เธอจะพูดว่าเรานั้นพูดผิดไปเรื่องหนึ่งไม่ใช่แค่เธอที่สร้างหุ่นคนเดียวสักหน่อย พวกเราต่างหาก คืนที่สามในคืนนี้วานิราได้มองไปที่ชุดของเราที่เสียหายอย่างหนักแต่ก่อนที่เธอจะได้ถามอะไรกับเรา เราก็เปลี่ยนเรื่องไปถามว่าตอนนี้หุ่นยนต์เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งเธอก็ได้บอกไปว่าประมาณเจ็ดสิบห้า ก่อนที่เธอจะถามกับเราว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมหน้าตาดูซีดเสียวหรือว่าได้ไปเห็นอะไรมา ใช่แล้วในวันนี้เราได้มีโอกาสมองเข้าไปภายใต้พายุซึ่งเราก็ได้พบกับเงาอะไรบางอย่างและรู้สึกได้ว่าข้างหลังของพายุนั้นไม่ปลอดภัยเต็มไปด้วยกับดักที่เหมือนว่าใครบางคนจะจงใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อดักจับคนที่กำลังจะออกไปหรือไม่ก็ดักคนที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งตัวของวนิราก็ได้บอกกับเราว่าไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เสร็จแล้วไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถขวางการออกไปของพวกเราได้ ซึ่งจากการที่เราสังเกตคำพูดคำจาของวนิลาดูเหมือนว่าตัวของเธอนั้นจะมีอารมณ์ที่คงที่นั่นจึงทำให้เราสงสัยและถามเธอไปว่าตัวของวนิรานั้นไม่กลัวบ้างหรอที่ติดอยู่ที่นี่คนเดียวมาตลอด มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก่อนที่ฉันจะมาอยู่ที่คณะสำรวจ ฉันเคยอยู่ที่ดิสซีตัวคนเดียวมาตลอด สิบ ปี ในขณะที่โลกถูกเปลี่ยนแปลงจาก Punishing Star ที่ได้ตกลงมาในดิสซี ฉันก็เห็นว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเหมือนกัน สายตาของพวกเขาสะท้อนให้เห็นถึงความว่างเปล่า ที่พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้กลับคืนมาได้ จะว่าไป ราวกับว่าโลกภายนอกนั้นเวลาได้หยุดลง อนาคตของพวกเขาไม่มีวันได้มาถึง ทุกวันผู้คนก็จะใช้ชีวิตดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ซ้ำไปซ้ำมา จนเรียกได้ว่าจวบจนชั่วนิรันดร์ เพราะฉะนั้น การที่ฉันติดอยู่ในนี้ มันมีอะไรต้องกลัวงั้นเหรอ คำตอบของวานิลานั้นเต็มไปด้วยภูมิปัญญา แต่ดูเหมือนว่าเธออาจจะอยู่ที่นี่นาน จนลืมไปแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นอย่างไร เราจึงได้ถามเธอไปว่าจำได้หรือเปล่าว่าติดอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่มีความทรงจำในส่วนนั้น เราจึงได้บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะได้ออกไปพร้อมกันแล้ว ซึ่งตัวของวานิลาก็ไม่ได้ตอบอะไร มันจึงทำให้เรานั้นได้เปลี่ยนเรื่อง และถามวานิลาว่าเคยจินตนาการไหมว่าในอนาคตอีกสักร้อยปีข้างหน้าเนี่ยโลกจะเป็นอย่างไร ตัวของฉันน่ะเคยจินตนาการเอาไว้เยอะเลย อยากจะลองฟังดูไหมล่ะ แต่มันก็จะดูเพ้อฝันหน่อยนะ สิ่งที่เราพูดนั่นทำให้วานิลาหยุดซ่อมหุ่นยนต์ และลงมานั่งตรงกองไฟ ก่อนที่จะยิ้มให้กับเราและพูดว่าอยากฟังสิ เล่ามาเลย ในอนาคตนะนะ มนุษยชาติจะเป็นฝั่งชนะ พวกเรานะค้นพบวิธีที่จะรับมือกับหายนะ และได้ก่อตั้งอารยธรรมขึ้นมาใหม่ เมื่อหายนะจบลง พวกเราก็ได้สร้างเมืองขึ้นมา สิ่งที่เราพูดทำให้วานิลายิ้ม ก่อนที่จะถามเราอย่างใจจดใจจ่อว่า เมืองที่เราจินตนาการขึ้นมานั้นมันเป็นอย่างไร โห เมืองนั่นน่ะ มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะ พวกเราอ่ะ ได้สร้างเมืองล้อมดิสซีเอาไว้ ผู้คนน่ะ ต่างมาอาศัยอยู่ในเมืองของเรา จนกระทั่งมันกลายเป็นเมืองที่มีผู้คนมาอาศัยเยอะที่สุดในโลก นั่นคือสิ่งที่เราเล่า ก่อนที่ตัววานิลาจะขัดเรา ว่าสงสัยคงจะอยู่กับคีแลนนานเกินไป สิ่งที่เราพูดนั้น มันก็เป็นแค่ความเพ้อฝันของศาสตราจารย์คีแลน ก็เพียงเท่านั้น มันเกิดขึ้นจริงยากมาก แต่ก็นะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ก็ดี ไม่สิ อนาคตมันควรเป็นอย่างนั้นแหละ ซึ่งเราก็ได้แอบแซววานิลาว่า อืม เธอน่ะจินตนาการโลกอนาคตไม่ออกหรอกเนี่ย ไม่เป็นไรเข้าใจนะ การที่คนเรานั่งซ่อมหุ่นทำอะไรอยู่เดิมๆเนี่ย มันก็อาจจะขาดจินตนาการไปก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ออกไปจากความเป็นนิรันดร์กันแล้ว แต่เธอรู้ไหมว่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ภายใต้ดวงตาของพายุเนี่ย เวลามันไม่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถูกไหม นั่นคือตามทฤษฎี แต่เธออาจจะไม่รู้ว่าตัวของจิตใจเธอน่ะ มันได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมรู้เปล่า เธอน่ะ ได้อยู่ในฐานซ่อมหุ่นมาตลอดเวลา แต่เมื่อไม่กี่วันก่อน เธอนะได้ออกจากฐานมาช่วยฉัน ถ้าเธอยังคงซ่อมหุ่นอยู่ในฐานอยู่ตลอดเวลา เราก็คงไม่ได้มาพบกัน นั่นแหละ คือสิ่งที่เธอได้เปลี่ยนแปลง อนาคตอย่างนั้นเหรอ วานิลาพูด ฉันน่ะไม่กล้าคิดถึงอะไรพวกนั้นหรอกนะ แต่ถ้าเป็นผู้คนเหล่านั้นน่ะ น่าจะจินตนาการได้แน่นอน ตัวของฉันน่ะ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไม่ได้หรอก แต่พวกเขาเหล่านั้นน่ะทำได้นะ แต่ก็ไม่แน่นะ การที่ตัวของฉันได้เจอกับเธอเนี่ย มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้ ใช่แล้ว ฉันน่ะจินตนาการได้เลยนะ อนาคตที่ฉันมีเธอน่ะ คืนที่สี่ หุ่นยนต์ได้ทำการสร้างเสร็จ และแผนการหลบหนีออกจากพายุของพวกเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งแผนการก็มีอยู่แค่สั้นๆว่า ขับหุ่นด้วยความเร็วสูงสุด จนทำให้ไอ้พวกหุ่นกระป๋องนั่นขวางเราไว้ไม่ทัน และวิเคราะห์เส้นทางหาเวลาที่จะสามารถพาเราฝ่าออกจากพายุได้อย่างรวดเร็วมากที่สุด ก็เพียงเท่านั้น และดูเหมือนว่าแผนการที่เรานั้นได้วางกับวานิลาจะประสบความสำเร็จ ความเร็วของหุ่นยนต์ สามารถที่จะทำให้เราฝ่าเข้าไปในพายุได้อย่างปลอดภัย จนกระทั่ง ตัวของหุ่นยนต์ก็ได้ถูกอะไรบางอย่างจับเอาไว้ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะดูเป็นเหมือนเงา แต่เราก็สามารถจะรับรู้ได้ว่า นั่นคือวานิลา เงาของอดีตและอนาคตกำลังค่อยๆคลืบคลานเข้ามาที่ตัวของหุ่นทีละน้อย ไม่สิ นั่นไม่ใช่การคลืบคลาน แต่มันกำลังรวมตัวกัน ทันใดนั้น ความทรงจำของวานิลาก็ได้แล่นเข้ามาในหัวของเรา
ภารกิจในครั้งนี้อันตรายมากเลยนะ เฮ้อ ดูเหมือนว่าครั้งนี้กับดักที่มันวางเอาไว้น่าจะเป็นเวลาและอวกาศ ซึ่งมันอยู่นอกเหนือความเข้าใจของพวกเรา อันตรายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นฝากด้วยเราวานิลาจัง อยู่เฝ้าฐานจนกว่าพวกเราจะกลับมานะ
ใช่แล้ว ฉันจะต้องอยู่เฝ้าฐาน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จะ จะจำได้แล้วล่ะ เหตุผลที่จะต้องอยู่ที่นี่นะ ฉันน่ะได้รอมา สองวัน สามวัน สี่ ห้า แต่ดูเหมือนว่าตัวของฉันเองเนี่ยแหละ ที่จะติดอยู่ภายใต้กับดักของเวลาแห่งนี้ แต่ก็โชคดีนะ ที่ตัวของพวกเขารอดจากกับดักนี้ไปได้ เหล่านักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่จะเป็นความหวังของมนุษยชาติ แลกกับชีวิตของนักโลจิสติกคนเดียว เป็นราคาที่จ่ายแล้วคุ้มค่ามาก แต่แล้ว ทำไมถึงกลับมาล่ะ
ก็เพราะว่าเธอยังติดอยู่ที่นี่นะสิ ไม่ต้องห่วง <coughs> นะวานิลาจัง เดี๋ยวคนอื่นก็จะตามมา เราจะต้องออกไปด้วยกันนะ
นั่นคือนั่นคือวานิลาในอีกช่วงเวลาหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ก่อนที่เราจะสังเกตวานิลาอีกคนหนึ่งกำลังรักษาเพื่อนของเธออยู่ แล้วก็ได้เห็นอีกวานิลาหนึ่ง ที่กำลังได้ฝังศพเพื่อนของเธอ ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือเธอ ศพแล้วศพเล่า ตราบใด ที่ฉันยังคงอยู่ที่นี่ ผู้คนก็จะตามหาฉัน และก็ต้องมาเป็น เครื่องสังเวย ให้กับพายุบ้าๆนี่ ตัวของฉันตอนนี้ ก็เป็นเพียงแค่เหยื่อล่อ โถเว้ย ชีวิตของ นักโลจิสติกอย่างฉันน่ะ คนที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ทำไมกัน ทำไมพวกนายไม่ทิ้งฉันเอาไว้ ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง และนั่น คือเหตุผลที่ตัวของวานิลาได้สร้างเจ้าหุ่นตัวนี้ขึ้นมา ณ ขณะนี้วานิลา แต่ในละช่วงเวลากำลังเริ่มรวมร่างกันกลายเป็นวานิลาเพียงหนึ่งเดียวจากผลของพายุ จำได้แล้ว เส้นทางที่จะปลอดภัยที่สุดสำหรับการออกไปจากพายุ หกสิบหก ยี่สิบสอง สามสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด สามลิปดา เราได้ฟังตัวของวานิลาอีกคนหนึ่งพูด ก่อนที่จะมีมือหนึ่งมาจับเราเอาไว้ คนคนนั้นก็คือวานิลา ตัวตนที่ได้ช่วยเราเอาไว้ตั้งแต่ต้น เธอได้บอกกับเราว่า เธอจำได้แล้ว ตัวของเธอเป็นเพียงแค่เงาที่พายุสร้างขึ้นมา ส่วนตัวของเด็กคนนั้น ชะตากรรมของวานิลาตัวจริง ไม่ทันที่เธอจะได้พูดจบ ร่างของเธอก็ได้ถูกล้อมรวมไปกับวานิลาคนอื่นๆ นั่นทำให้เราตกใจจนเผลอใช้ shackle ใส่เธอ นั่นจึงทำให้ภาพลวงตาของพายุได้ถูกทำลาย และปรากฏร่างที่แท้จริง ของวานิลาให้เราได้เห็น ตัวของเธอ ค่อยๆกำลังหลอมรวมกับหุ่นยนต์ เพื่อที่จะออกจากที่นี่อย่างสิ้นหวัง โดยที่มีพระจันทร์สีแดงเต็มดวงอยู่บนฟากฟ้า จับมือฉันไว้สิวานิลา เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน เราก็ไม่รอช้าที่จะจับแขนของเธอเอาไว้ ช่วยฉันเอาไว้ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก วานิลาตัวจริง เขานะ เขา ไม่ เธอนั่นแหละคือวานิลาตัวจริง แต่เธอคิดว่าการที่ตัวเองเป็นตัวปลอมนั้นเป็นเพราะว่าไออีลาโซลี่มูน ดิสซี หรือมาเนียที่หลอกเพื่อที่จะตรึงเธอเอาไว้ที่นี่ มันก็เหมือนกับในกรณีของเดรย่าและแมนทิส ไอ้พวกสารชั่วนี่ มันชอบที่จะจ้องเข้าไปในจิตใจของผู้คน เล่นกับจิตใจความปรารถนาความอ่อนแอ พวกมันต้องการแค่นั้น ต้องการที่จะกักขังเธอไว้ตลอดกาล ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันทำได้เด็ดขาด เพราะฉันน่ะ
มาเพื่อพาเธอออกไปยังไงล่ะ
มาเพื่อพาเธอออกไปยังไงล่ะ อยู่ดีๆ น้ำตาของวานิลาก็ได้ไหล ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ดวงจันทร์สีแดง ได้ใช้ประโยชน์จากเด็กคนนั้นเป็นเหยื่อล่อ ให้ผู้คนเข้ามาติดกับ และการที่ฉันถูกสร้างขึ้นมา จุดประสงค์นั่นก็คือคุณยังไงล่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันเสียแล้ว แสงของดวงจันทร์สีแดงได้เริ่มทำการพันธนาการตัวของเรา สถานการณ์แบบนี้ วานิลาตัวจริงจะทำยังไงกันนะ ทันใดนั้น ร่างกายของวานิลาก็ค่อยๆหลอมรวมกับหุ่นยนต์ไปทีละเล็ก ทีละน้อย จนกระทั่งไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นมนุษย์ แต่ถึงอย่างนั้น เจตจำนงของเธอก็ยังคงอยู่ มือของหุ่นยนต์ยักษ์นั้นได้เข้ามาขยับและทุบไปที่แสงสีแดงที่พันธนาการเรา วานิลาน่ะกำลังถูกหลอมรวมให้กลายเป็นหนึ่งเดียว และเมื่อถึงตอนนั้น ฉันในฐานะตัวแทนของวานิลาตัวจริง จะใช้พลังทั้งหมดส่งเธอกลับไป นั่นแหละ คืออนาคตที่ฉันมองเห็นนะ วานิลาพูดก่อนที่เธอจะหยิบแว่นกันลมแตกๆมาสวมไว้ให้กับเรา ตัวของฉันน่ะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ไม่ได้อยู่ที่เดิม ฉันน่ะรู้ดีนะ แล้วก็เห็นแล้วด้วย แน่นอนว่า จุดจบของฉันมันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกนะ แต่ตราบใดที่ฉันยังคงอยู่ที่นี่ จุดจบของฉันก็คงยังอีกยาวไกล เพราะฉะนั้นสวมแว่นนี้เอาไว้นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าจากอนาคตนะ ถึงเวลาที่เธอจะต้องกลับไปในเวลาที่เธอได้มาแล้วล่ะ อนาคตของเธอ การผจญภัยของเธอนะ มันยังไม่จบสิ้นนะ ไม่สิ การผจญภัยของพวกเรานะ ตัวของเรารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ก็ดูเหมือนว่าเรานั้นได้ถูกกระแสเวลานั้นดูดตัวของเราไปอย่างรวดเร็ว นั่นจึงทำให้ตัวของเรานั้นได้เริ่มออกห่างจากวานิลา จนกระทั่งลับสายตา เรารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ได้ตื่นขึ้นมาเพราะว่ากฎของพาราไดซอสได้ปลุกขึ้นมาให้เราได้ตื่น นี่แกใช้กฎกับฉันอีกแล้วเหรอ พาฉันกลับมา ตอนนี้เนี่ยนะ ถ้าแกไม่เข้ามาขวาง ฉันก็คงจะพาเธอกลับมาได้แล้ว พาฉันกลับไปเลยนะ พาฉันกลับไปที่ไอ้เจ้าพายุนั่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกทหาร เอฟ เอ ซี ก็ได้เดินเข้ามาพูดดึงสติเราว่า สิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่อีราซอรีมูนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นงานเรา มันไม่มีอะไรเป็นความจริง ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ภาพมายาหัวหน้า ซึ่งเรานั้นก็ไม่ได้เชื่อ ก่อนที่จะพยายามหานาฬิกาที่ตัวของวานิลาได้ใส่เอาไว้ในกระเป๋าของเรา แต่นั่นมันก็ไม่มี หวังว่าการที่คุณเสี่ยงตายภายในครั้งนี้ จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กลับมานะครับ ครั้งนี้คุณไปเจอใครมาล่ะ วานิลา โลจิสติกและช่างเครื่องของคณะเดินทาง หืม ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ สงสัยต้องจดมาเป็นข้อมูลเอาไว้ซะแล้วสิ แต่คุณไม่ต้องเสียใจหรอกนะครับ เพราะว่าผู้คนเหล่านั้น ได้เลือกเส้นทางของพวกเขาแล้ว และพวกเขาไม่ได้เสียใจเลย กับการที่เลือกในเส้นทางนั้น พวกเขานะ่ะไม่ได้ต้องการให้คุณไปเสี่ยงอันตราย เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเขาออกมาหรอกนะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดผมว่า ขอให้มีคน ยังคงจดจำพวกเขาได้อยู่ นั่นก็เพียงพอแล้วล่ะครับ ผมพูดมาขนาดนี้แล้วคุณยังอยากจะไปเจอพวกเขาอยู่อีกเหรอ แน่นอนว่าเราตอบว่าอยากมาก คุณนี่นะ ใช้อารมณ์มากกว่าความคิดอีกแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้คุณคงจะต้องกลับไปทบทวน และพักผ่อนตัวเองเสียหน่อย แล้วเราค่อยมาคิดกันอีกทีว่า สิ่งที่คุณอยากทำ กับสิ่งที่คุณควรจะทำนั้น มันคืออะไร และไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ดวงจันทร์สีแดงนั้นได้หายไปแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะจัดการนำพวกสิ่งของที่หลงเหลือจากอดีตกลับมาก็แล้วกัน ตัวของชายคนนั้นได้พูดด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ก่อนที่ทางทหาร เอฟ เอ ซี จะกางโล่ป้องกันมาเนียให้กับเขา แต่เขากลับปฏิเสธ บอกว่าเขาไม่จำเป็นที่ต้องใช้สิ่งนั้น ตอนนี้แค่เรามีเจ้านั่น ที่นี่ก็คงจะปลอดภัย เราได้มองตามสายตาที่ชายคนนั้นได้มอง หุ่นยนต์ยักษ์ตัวนั้นได้มีดอกไฮเปอร์คิวบานสะพรั่งอยู่เต็มตัว แต่ทันใดนั้น เราก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ตัวหุ่น นั่นมัน นาฬิกาที่วานิลา เราได้หยิบมันขึ้นมาก่อนที่จะเก็บเข้ากระเป๋าของเราเผื่อว่าสักวันหนึ่ง เราจะได้เอาไปคืนให้กับเธอ เรื่องราวหลังจากนี้ ตัวของเราจะช่วยเหลือวานิลาออกมาได้หรือไม่ สิ่งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดกาชาแล้วได้เธอหรือเปล่า แต่ผมจะบอกว่าในขณะที่คลิปนี้ปล่อยมา คุณยังเหลือเวลาอีกสัก สองสาม วันในการไปช่วยเหลือเธอให้กลับออกมา สู่บ้านของเรา